คุณรู้ไหมคะ การเริ่มต้นของการคบใครสักคนเนี่ย คุณต้องพยายามที่จะเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ถ้าคุณไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะ คุณรู้ไหมคะว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีปัญหาให้คุณมากมายหลายอย่างมากเลยค่ะ วันนี้นะคะครูอูนะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ เราจะสังเกตว่าเวลาที่เราเริ่มต้นคบใครเนี่ยหลายๆคนนะคะ ก็จะไม่ค่อยที่จะแบบปลดปล่อยตัวเองออกมาไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองแบบ 100% เพราะว่าเรากลัวแบบเฮ้ยผู้แบบอาจจะไม่ชอบเราผู้แบบอาจจะไม่รักเรานะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณคบใครเนี่ยพยายามที่จะเป็นตัวเองเลยค่ะ การเป็นตัวเองเนี่ยมันดียังไง การเป็นตัวเองเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยได้คัดคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าคุณเป็นตัวเองแล้วถ้าเกิดผู้ของคุณเนี่ยไม่ชอบ ก็ขอบคุณไปเลยค่ะ ที่เขาไม่ชอบและเขาก็ได้ออกไปจากชีวิตเราทำให้เราเนี่ยได้ไปหาคนที่ชอบ คุณเห็นไหมว่ามันมีประโยชน์ยังไง และมันพีคกว่านั้นนะคะ ปัญหามันอยู่ที่ไหน เวลาที่คุณไม่ได้เป็นตัวเองเนี่ย คุณกำลังให้ แฟนคุณเนี่ยเรียนรู้ตัวคุณผ่านการเป็นคนอื่นค่ะ คุณจะสังเกตหลาย ๆ ครั้งว่าคนเราเนี่ยเวลาที่คบกันไปนานๆเนี่ย มันจะมีนิสัยบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเขาแบบไม่เป็นเขาแบบเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมเลย เป็นเพราะอะไรคะ ไม่ว่าทั้งเราและเขาเนี่ยแหละ มันเป็นด้วยกันทั้งคู่ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ พอเวลาที่เราเริ่มคบกันเนี่ยต่างคนต่างไม่ได้เป็นตัวเองมาใช่ไหมคะ เราเรียนรู้กันและกันผ่านการเป็นคนอื่นค่ะทุกคน นั่นแหละมันเลยเป็นจุดที่ทำให้เราเห็นว่าพอเวลาทุกคนเนี่ยเริ่มเข้าสู่การเป็นตัวเองแบบ 100% เนี่ย เราจะรู้สึกว่าเขาทำอะไรก็ขัดใจเราไปหมด ทำไมเขาถึงแบบไม่เหมือนเดิมนู่นนี่นั่น จุดที่มันเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คบใครอ่ะจงเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ถ้าเขาจะรักอ่ะก็ขอให้เขารักในแบบที่คุณเป็นนะคะ ไม่ต้องไปประดิษฐ์ ไม่ต้องไปแต่งเติมนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วเราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะ มันก็จะส่งปัญหามากมายหลายอย่างนะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พอเวลาที่เราไม่ได้ปลดปล่อยการเป็นตัวเองแบบ 100% แล้วเนี่ย พอเวลาเขาไม่รู้ความเป็นจริงของคุณเนี่ยว่าเฮ้ยจริงๆคุณเป็นคนแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่าคุณไม่ถูกจริตกับเขาเลยอ่ะ คุณแบบ ไม่ใช่คนที่เขาแบบ อยากได้มาเป็นแฟนเลยอ่ะ มันทำให้คุณเสียเวลานะคะ มากกว่านั้นมันทำให้คุณเสียเวลาแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะเลิกกัน เพราะฉะนั้นเวลาคบใครจงเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ถ้ามันจะไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไปเลยค่ะ หาใหม่ค่ะ ดีซะอีกทำให้เราเนี่ยได้คัดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ ฝากทุกคนเลยค่ะ